สวัสดีจ้าแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะวันนี้พี่กุ้งจะมากินขนมไข่ไฮโซ อร่อยมากค่ะ มีแฟนคลับที่น่ารักนะคะเขาซื้อมาฝากค่ะมาฝากพี่กุ้งนะคะก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่อยู่ในขอนแก่นนะคะที่ซื้อขนมไข่ไฮโซนะคะว้าวรสชาติเขาเนี่ยดูสิคะ ใส่ ขนมหวานเลยนะคะลองกินเลยนะคะ อร่อยมากๆ สุดยอดหอม อร่อย เป็นกล่องพี่กุ้งแกะแล้วค่ะเขาจะมาฝาก อันนี้ไข่ไก่ไฮโซบ้านขนมไข่ อร่อยมาก เห็นไหมคะแฟนคลับดูสีสันเขานะ ถ้าเรากินกับโอวัลตินหรือกาแฟนะคะสุดยอดเลยล่ะค่ะ หอมของโปรดพี่กุ้งเลย อร่อย ใส่ฝอยทองเลยนะดูดิ ชิ้นใหญ่นะ เป็นขนมโบราณเลยค่ะอร่อยของหวาน กินของหวานชีวิตก็จะหวานชื่น กินแทนอาหารเย็น อ้ามครับแฟนคลับ อร่อยอย่าบอกใครเคี้ยวเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้ำ รู้สึกว่า ขอกินน้ำบำรุงร่างกายแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้อร่อยมาก สีสัน อร่อย ร้านเนี้ยก็ทำด้วยใจนะอร่อยมาก ดูสิ ขนมไข่ โบราณโบราณเลยนะคะ <coughs> กินขนมไข่แล้วรู้สึก ย้อนอดีต นะ ขอบคุณ ร้านบ้านขนมไข่เนาะไข่ไฮโซ อร่อย ถ้าใครอยากกินนะคะมีเบอร์โทรด้วย นะ เบอร์โทรเดี๋ยวพี่กุ้งจะ แนะนำนะถ้าใครชอบ เบอร์โทร 0852618682 โทรสั่งได้เลยค่ะ อร่อยมาก ขอบคุณแฟนคลับที่ในขอนแก่นซื้อมาฝากนะจ๊ะขอบพระคุณอย่างสูงขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขกายสุขใจนะจ๊ะ อร่อย